ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมธัญญะบ้าบอคอแตก วันนี้ผมจะมาทำคลิปเล่นเกม จี ที เอ อีกครั้งนะครับ มันมีบางอย่างที่ผมยังไม่ได้สอน คือถ้าเกิดเรากดมานี้แล้วก็กดตรงนี้ก่อน แล้วมันก็มีอย่างเดียวแล้วก็กดตรงนี้ นะครับ แล้วก็รอเข้าเกม พอเข้ามาเห็นไหมครับ มันจะเงินเยอะ เยอะกว่าตอนที่กดเข้ามาเลยครับ แบบครั้งเดียว
ทำกันบ้านหรือยัง หืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ พูดดิ พูดดิ
ไม่พูด
อ๋อไม่พูดอืม อืมอืมอืม
ก็ขอ
สอนหลาน
อืมค้าง เอาค้าง ว้าวค้างมากมาก คนดูความค้างสิ ค้างค้างมาก ค้างจริงๆเกมนี้ ต้องออกเข้าใหม่เลย เอ็มกดออกเข้าใหม่ก็ได้แต่ต้องออกเลย เฮ้ยต้องทำไง คือในนี้คือแบบมันโกงจริงๆนะ แบบ แบบ ตอนเรา ตอนเราใช้มือเปล่าต่อยนะครับมันจะมีอะไรแปลกๆไป มันต่อยแรงมาก แล้วดูอะไรนี่นะครับ ตอนเราต่อยขึ้นหนึ่งดาวแล้วมีคนมายิงเราเนี่ย มันเราจะเป็นอมตะ มันก็ไม่เข้าเลย ถังนี่ก็คืออะไรผมก็ยังไม่รู้ ผมจำได้ว่าตรงนี้มีรถถังก็ช่าง ในคุณผู้หญิง ต่อยมันไอ้ไก่ กระเทยนี่เนาะ ไอ้กระเทย เนี่ยเรียกกันเดินเลย เดินเดิน อุ้ย ช่างมันเถอะ เลี้ยงเหรอ คนแหละจะมันมีนะ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ ไปเลยบาย ต้องหาคนต่อยด้วยขึ้นหนึ่งดาวเพื่อผมจะแสดง ให้ดู อือ ผมจะแสดงให้ดู ไม่จะขึ้นหนึ่งดาวสักที เอ๊ะหรือว่า ตอนผมปาระเบิดนี่มันชอบขึ้นหนึ่งดาว งั้นก็ปาเลย ปาไปเลย ต้องปาให้โดนคนด้วย หรือบอก มันจะเอ้ยทำไมไม่ขึ้น ไม่เคยขึ้นแหละ อือ กลับมาเป็นปกติ ปกติ ปกติเลยเหรอ ปกติขนาดนั้นเลยเหรอ ก็จะรอตำรวจ ใช่ไม่แล้วก็ไปที่ชุมชนเลยอ่ะ นะ หมั่นไส้มันว่านั่งสบายมากใช่ไหม ฮะ นั่งสบายมากใช่ไหม นี่คือที่ทำการบินให้เรา เลื่อนลงมาเหมือนเดิมเลย ชึบ ชึบ แล้วก็กดไปด้านล่างถึงไอ้ตรง F L Y เนี่ย กดไป แล้วก็กดแบบเหมือนเดิมนะครับ บินขึ้นเฮ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เรากดลงขึ้นแล้วกดขึ้นแล้วแล้วมันก็จะลง มันต้องกลับมาแล้วว่ะ อือ อือ นี่แน่เนี่ยผมโดนปืนยิงแล้วผมก็ยังไม่เป็นไร เห็นไหม กระโดดกระโดด สองครั้งนะครับนี่ ได้วิธีการปีนข้ามให้กดกระโดดสองครั้งเหมือนกัน เนี่ยผมไม่เป็นไรเลย ความสวยงาม สวยงามมาก ก็ต้อง เลื่อนตรงนี้นะครับเพื่อทำการเอารถนะครับ อันแรกก็จะเป็นรถพวกจักรยานพวกมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับพวกอันนี้คือจักรแบบ นะครับอันนี้คือจักรยานนะครับ ตำรวจมาตีเราบนรถนี่คือ คือเราไม่ได้ตายนะครับคือเราจะไปที่สถานี อย่างนี้ครับ ใช่ไปอย่างนี้เลย คราว ไม่โดนตรงไหน ไม่เจ็บ ขอโทษที่มีเสียง ทางอื่น ขออภัย ผมไม่ได้แบบ อยู่คนเดียวห้องอัดเสียงอย่างเงี้ย ผมขอโทษด้วยกันแล้วกัน จะพูดไปทำไมในเมื่อมีคนดูช่องกดติดตามมาไม่กี่คน กว่าจะได้ใช้มือมือเปล่าก็ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ รอรถ เหมือนทำ บอกเลย ให้ หนุ่มๆสาวๆ คนเดียวมา ดียิ่งยิ่งเฮ้ยไอสองคู่นั้นอีกเลยแม่น รู้วิธีแล้วเดี๋ยวฉันจะมาที่ไม่โดนคนแน่นอน ไม่โดน โอเคโดน เดียวตายอะครับ เอ็งหยุด เอ็งหยุดอยู่นี่ โอ้โห คน ออกไปกูจะใช้จักรยาน กูจะจีจักรยานแย่ยักษ์ได้ รู้วิธีที่เราเรียกเรียน อันนี้ของเราเป็นจักรยาน มันก็สุ่มสีเหลือง ตรง แถวๆตรงเนี้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวจะเลี้ยวซ้ายก็กดไปทางซ้ายอย่างนี้ ให้เรากดวิ่งก่อนนะครับแล้วก็กดซ้ายอย่างนี้ ถ้าเกิดเราอยากเลี้ยวขวานะครับ เราก็เลื่อนมาทางนี้ อยากโดดนะครับให้เรากดตรงนี้ เนี่ย ผมไปใช่ไหมครับเนี่ย แล้วก็เบรก อย่างนี้นะครับ ใส่ขึ้นรถได้ไหมวะ ผมมีวิธีแบบ ผมมีวิธีการยกล้อให้มันมีตรงเลี้ยวเนี่ยมันจะยกเลย มันไม่ใช่ยกเนี่ยมันยกแบบนี้เลย มันก็จะไปช้าเพราะมันโดนเร็วเนี่ย แล้วจักรยานจักรยานเนี่ยมันจะยกได้ชั่วคราว นี่เนี่ยครับ ไม่เชื่อ นี่นี่นี่ ดี ดีได้ไง ตรงนี้คือถอยหลังตรงนี้คือเดินหน้ารู้ยัง ตรงนี้คือการ เป่า เอาเลยแหละ อันนี้คือมุมกล้อง ฮะมุมกล้อง หรือว่าแบบนี้น่าจะมันแน่แน่ มันแน่ๆ มันจะมีหัวแน่ๆ นี่คือมันเก็บเลี้ยว ขับรถไฟ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ละ ก่อนคุณ บาย